อยากลองของนะครับ ใครที่อยากลองของก็มาเดี๋ยวจัดให้นะครับ อยากลองของอยากลองวิชา ว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับอันนี้ยางแท่นเครื่องที่มันขาดนี่ หลุดเลยนะครับโอเค กองไอกองน้ำมันไอกองอากาศที่มัน ทะลุ หน้าทะลุหลังเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนทิ้ง นะครับสายหัวเทียนเปลี่ยนทิ้ง นะครับดูกันเอานะครับ วาล์วน้ำ เดี๋ยวเปลี่ยนของแท้ให้นะครับ กองเบนซินเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับของใหม่แมปอากาศเดี๋ยวเปลี่ยนให้รอบเดินเบาเดี๋ยวทำให้ นะครับยางแท่นเครื่องผมเปลี่ยนให้สามตัวนะครับ เท่าที่ดูนะครับเท่าที่ดูเดี๋ยว พรุ่งนี้เอาตัวนี้ไปอัดก่อนนะครับ เอาตัวนี้ไปอัดก่อนตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาแค่ตัวเดียวนะครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้าจะทำอย่างนี้แนะนำนะครับรถทุกคัน เปลี่ยนต้องเปลี่ยนให้ครบทั้งสี่ตัวบูทยางมีอายุการใช้งานพอๆกันถ้าตัวนู้นขาดพวกนี้ก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่จะมองไม่เห็นนะครับส่วนใหญ่จะมองไม่เห็น ถ้าตรงนี้ขาดนะครับข้างหน้าขาดตรงนี้ขาดตรงนี้ก็ไม่เหลือนะครับเปลี่ยนให้หมดนะครับมาที่ผมแล้วเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับผม น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนนะครับน้ำมันเครื่องลูกค้าบอกก็เปลี่ยน หม้อน้ำถ่ายให้พัดลมที่หมุนค่อยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนทิ้งนะครับลูกค้าบอกว่าจัดเลยเดี๋ยวผมดูแลให้อย่างดี นะครับผม คลิปนี้ก็ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตัด คลิปเป็นบางช่วงบางตอนเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องเอายางแท่นเครื่องไปอัดนะครับ วันถัดต่อมาช่วงเย็นก็มาไล่ทำ เรื่องรอบเดินเบากันนะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนกองเบนซินกันนะครับ เดี๋ยวก็ไปลองเทส เช็คหลายๆจุดนะครับถ่ายน้ำหม้อน้ำทิ้งนะครับใส่น้ำหล่อเย็น นะครับพูดง่ายระบบของเครื่องยนต์เดี๋ยวผมดูแลให้อย่างดีนะครับลูกค้าบอกว่าเน้นระบบของเครื่องยนต์เป็นหลักนะครับผม ช่วงล่างลูกค้าบอกว่าเอาไว้ก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องถอดล้องี้อยู่แล้วเพราะว่าน็อต ไอ้ยางแท่นเครื่องมันต้องถอดออกแบบนี้นะครับเนี่ยรูยางแท่นเครื่อง นะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้ นะครับวันวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน เฟืองได้แกะดูนะครับ เนี่ยเขาถอดออกไปแล้วนะครับ ตัวสีขาวมันหายไปเพราะว่ารอบเดินเบามีปัญหา นะครับ รอบเดินเบาปัญหาเขาก็ถอดทิ้งออกไปเพื่อไม่ให้ รอบค้างรอบสูงรอบฮือฮาฮือฮานะครับให้มันคงที่อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวเอาสูตรผมไปนะครับเอาสูตรแวคคัมผมไปนะครับรับประกัน งานจบล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมอย่างที่บอกนะครับ E car ต้องจบด้วยแวคคัมนะครับผม ลูกค้าก็ติดมาแล้วหนึ่งตัวนะครับมันไม่เสถียรพอนะครับเดี๋ยวตอนนี้หมุนพวงมาลัยมันก็จะ เชดเชยขึ้นให้ด้วยตอนเช้าก็วอร์มขึ้นให้นะครับเปิดแอร์ไม่ต้องกลัวนะครับชดเชยดีแน่นอนนะครับ ยางแท่นเกียร์ของใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไปแล้วของใหม่นะครับ อันนี้มาดูยางที่ติดหม้อน้ำนะครับนี่หลุด ลุยลี่หมดแล้วนะครับ ดู ขาดแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ สุดไม่รู้จะสุดยังไงละ อันนี้คือของใหม่ผิดกันเลยนะครับ อันนี้ของใหม่ ของใหม่ของเก่าที่ใช้งาน มาแล้วนะครับ หลุดแล้วเนี่ย อันนี้ยางของใหม่นะแต่เป็นยางอัดไม่ได้ยกลูก พอดีของผมมีอยู่ที่บ้านสแปร์ไว้รอเสียมันนะแล้วก็ไปเอายางมาอัดใส่นะครับ รับประกันว่าของใหม่นะครับผม เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับของใหม่ เดี๋ยวมาให้ดูใต้ท้องกันนะครับ ใต้ท้องโอ้โหแดงเถือกเลยนะคันนี้รถวิ่งต่างจังหวัดดู นะครับ แล้วก็จะมีซีล ซีลน้ำมันเกียร์ด้วยนะซีลเพลาขับที่มันรั่วซึม เนี่ยมันรั่วมาจากซีลนะ เนี่ย มันรั่วมาจากซีลเพลาขับนะครับซีลเพลาขับก็คือ ตัวนี้นะครับนี่ ต้องถอดเพลาออกมามันจะมีซีลอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เปลี่ยนซีลก่อนนะครับซ้ายขวา นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับแฉะไปหมดเลยนะครับ เปลี่ยนซีลสองตัวนะครับ ซีลเกียร์นะครับหรือซีลเพลาขับที่เขาเรียกกันนะครับ ก็ประมาณนี้อย่างอื่นเดี๋ยว ข้างล่างไม่มีอะไรนะครับข้างล่างก็มีแต่เท่าที่เห็นนะครับเคอะเลยนะครับ รถคันนี้เขาวิ่งต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวพยายามดูให้ น้ำมันเครื่องแล้วนะครับ ใส่ยางแทงเครื่องเสร็จอะไรเสร็จ แล้ว ก็มาดูน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องนะครับยิ่งกว่าดีเซลอีกนะครับ นะครับพอๆกับดีเซลเลย ดำเหี้ยมเลยนะครับปกติมันจะออกแดงๆมากนะครับอันนี้ออกดำปิดปีไปเลยนะครับ เอาพูดง่ายๆน้ำมันเครื่องดีเซลนะครับใครเคยถ่ายน้ำมันเครื่องดีเซลก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็ ตัวใหม่นะครับยางในเครื่องตัวใหม่ข้างในก็ตัวใหม่จัดเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องที่ดำแบบนี้นะครับผมเคยเจอ ปล่อยให้แมปนะครับสั่งจ่ายน้ำมัน สั่งจ่ายน้ำมันท่วมอยู่ตลอดนะครับก็เลยไป หาน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยดำปีเลยนะครับ เอาพูดง่ายๆน้ำมัน เครื่องดีเซลนะครับ น้ำมันเครื่องดีเซลนะครับแต่มันมาอยู่ในเครื่องเบนซินนะครับมันดำเกินนะครับ นี่เลยครับปัญหาที่แมปปล่อยให้มันดำเกินนะครับ แมปปล่อยให้ควัน เยอะเกินสั่งจ่ายน้ำมันท่วมนะครับเข้าหัวลูกสูบ น้ำมันเครื่องผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ดูหน้าสีของน้ำมันเครื่องนะครับใสกิ้งนะครับ ดูนะครับอันนี้ผมถอดหัวเทียนมาแค่ดูแค่สองหัวนะครับหัวเทียนยังดำ หัวเทียนนี่ดำปีเลยนี่ ปกติต้องเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้นะครับที่ เอ่อสมบูรณ์แบบนะครับที่เผาไหม้สมบูรณ์นะครับนี่ หัวเทียนยังดำ ดำปีเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าหัวเทียนเนี้ยทั้งสี่หัวเนี้ยดำปีเลยน้ำมันเครื่องยังดำอ่ะนี่แหละ ที่เขา ปล่อยให้แม็กถังจ่ายน้ำมันท่วมอยู่ตลอดนะครับหนาอยู่ตลอดเนี่ยมันก็ ไม่ได้มี ผลดีนะครับมีแต่ผลเสียทั้งนั้นเลยนะครับ เสียแม้กระทั่งน้ำมันเครื่องไปด้วยนะครับความหนืดมันก็จะหนืดเร็วขึ้นนะครับ ดูกันเอาดำปีเลย นี่ก็ดำ ดำทั้งหมดนะครับสี่หัว ปกติรถทั่วไปสภาพ เอ่อสั่งจ่ายน้ำมันดีๆไม่เพี้ยนนะครับ จะออกเป็นน้ำตาลเลยนะครับแนวน้ำตาลไปเลย นะครับอันนี้มันออกแนวที่ น้ำมันท่วมนะครับน้ำมันหนา เดี๋ยว อันนี้ก็จะเปลี่ยนสายหัวเทียนให้แล้วก็จะเปลี่ยนหัว router ของแท้ให้ด้วยนะ คุณดูหัว router ของเขานะครับ นี่คือบ่งบอกได้ว่า งานดัดแปลงนะครับ งานดัดแปลงนะครับงานไม่ได้ มาตรฐานอย่าง ยู เอฟ โอ นะครับเดี๋ยวผม นี่เอา มีรอยทากาวไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนหัว router ของแท้ให้นะครับ แล้วก็ดูอาการรถว่ามันหายสะดุดไหม ผมรับประกันว่าหายสะดุดแน่นอนลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยน คอยยกลูกนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาทำคอยแยกมาแล้วนะครับเขาทำคอยแยกมาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูแลกับผมนะครับอันไหนดีก็บอกว่าดีอันไหนเสียก็ โยนทิ้งไปหาของดีๆใส่เข้าไปนะครับเนี่ยดูกันเอา นะครับสายหัวเทียนก็เหมือนกันนะครับมันเปื่อยหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนของใหม่นะครับหัว router เดี๋ยวผมเบิกของแท้ให้นะครับ หัว router ของแท้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นกล่อง part number แบบนี้เลยนะครับ รับประกันแท้เบิกศูนย์นะครับ ผมคิดลูกค้าพันนิดๆนะครับไม่ได้แพงเยอะนะครับ ของเทียมก็ห้าหกเจ็ดร้อยแล้วนะครับ ใช้ของแท้ เพิ่มตังค์อีกหน่อยใช้อุ่นใจกว่านะครับ งานแท้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะ มิตซูบิชิ งานแท้ คนละเรื่องเลยนะครับคนละ feeling เลย มันคืออะไรเป็นแบบนี้นะครับ เออ จัดของแท้ ดูกันเอานะครับ ปิ้ง อันนี้เดี๋ยวมาถ่ายน้ำหม้อน้ำนะครับ อันนี้วาล์วน้ำตัวเก่า ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นของแท้ให้ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำอัดนะครับ เอาน้ำอัดแล้วก็สตาร์ทเครื่องสายหัวเทียนเปลี่ยนให้ละนะครับ เรื่องรอบเดินเบา เดี๋ยวไล่ทีละทีละ step นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันดู ดูครับ น้ำสนิมทั้งนั้นเลย เนี่ยเวลา เดี๋ยวผมไปเปิดน้ำก่อน เนี่ยครับดูเอาน้ำสนิมทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้น้ำสนิมนะไม่ใช่น้ำหล่อเย็น ก็สตาร์ททิ้งไว้อย่างเงี้ยจนใสนะครับ แล้วก็มาถ่าย ในหม้อน้ำอีกทีนึงนะครับตรงตรงตูดหม้อน้ำเนี่ยมันจะมีตัวถ่ายอยู่นะครับตรงตูดหม้อน้ำแล้วเราก็สตาร์ททิ้งไว้อย่างนี้เลยครับ จนกว่ามันใสนะครับ ก็วิธีการไล่หม้อน้ำของผมก็เป็นประมาณนี้นะครับดูกันเอา แดงเถือกเลย แล้วก็เติมน้ำหล่อเย็น เบิ้ลสักหน่อยนะครับ เพื่อวาล์วน้ำจะไอ้ปั๊มน้ำจะได้หมุนเร็วๆ ก็ประมาณนี้ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ่ายจนกว่ามันใส รับประกันว่าใสแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเริ่มใสแล้ว เริ่มใสแล้วนะ อ่ะประมาณนี้ก่อนคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมไล่จนกว่ามันหายเดี๋ยวเปลี่ยนวาล์วน้ำเป็นของแท้ให้เนี่ยใสแล้วนะ เนี่ยใสแล้ว เดี๋ยวถ่ายตรงตูดหม้อน้ำอีกนะครับ พัดลมผมเปลี่ยนให้แล้วนะหมุนแรงดีนะครับหมุนแรงดีเลย พัดลมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาใส่วาล์วน้ำนะครับหลังจากที่ถ่ายน้ำเสร็จนะครับ วาล์วน้ำของแท้เบิกศูนย์นะครับ รับกันว่าแท้เบิกศูนย์ใช้อุ่นใจนะครับเดี๋ยววาล์วน้ำไม่เปิด ความร้อนขึ้นเครื่องพังนะครับผม อันนี้พัดลมหมุนแรงปกติแล้วนะครับทีแรกหมุนหมุนอยู่แต่หมุนหมุนไม่แรงหมุนเฉยๆหมุนเอื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาใส่วาล์วน้ำ อันนี้โอเคละค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วนะครับอันนี้มาเช็คไดชาร์จให้ด้วยนะครับ เปิดไฟหน้า เปิดเอ่อคอมแอร์นะครับเปิดระบบของคอมแอร์ แล้วก็ดูไดชาร์จนะครับก็ชาร์จปกติ map ตัวสั่งจ่ายน้ำมันผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเป็นของ ซี เค ทู นะครับใส่กันได้นะครับหน้าตาเหมือนกันแต่เพียงต้องสลับสายนะครับไม่ใช่ว่าหน้าตาเหมือนกันปลั๊กเหมือนกันเอาไปใส่ไม่ได้นะครับควันดำเหมือนเดิมนะครับมีแล้วนะครับมีลูกค้า เอาไปใส่เองแล้วเขาบอกว่า map ตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นใช่ปลั๊กอะมันตรงมันเหมือนกันปลั๊กเหมือนกันแต่ชุดสายไฟไม่เหมือนกันนะครับ ชุดสายไฟไม่เหมือนกันต้องมาสลับสายนะครับใครว่า ทำง่ายก็ลอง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 ทำดูแต่ลูกค้าเขาเคยทำมาแล้วนะครับคนคนอื่นนะ เขามาเล่าให้ผมฟังว่าเอ๊ะแมป ควันดำเปลี่ยนเปลี่ยน ตัวใหม่แล้วทำไมมันควันมันยังดำอยู่ทั้งทางที่ปลั๊กใหม่ผมลองบอกว่าลองถ่ายรูปมาให้ผมดูว่าหน้าตาเป็นไง ผมก็เลยบอกลูกค้าว่าแมปมันไม่ได้ตรงรุ่นมันต้องสลับสายนะครับแม้กระทั่งหน้าตาเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นมันเป็นของ ซี เค ทู นะตัวท้ายเบนซ์นะครับใส่กันได้สลับเอานะครับ ไฟ engine ไม่มีเด้งไม่มีโชว์แล้ว นะครับ ไฟ engine ไม่มีเด้งมีมีโชว์รับประกันประหยัดน้ำมันนะครับรอบเดินเบาดีด้วยนะครับดีได้ไงนะครับเพราะผมทำให้หมดแล้วนะครับผมรับประกันนะครับคันนี้รอบนิ่งๆกันเลยประมาณนี้นะครับ ต่ออีกนิดนะครับ หมุนพวงมาลัยดูกันเอานะครับหมุนหมุนพวงมาลัยมันก็จะมีชดเชยให้ด้วยนะครับ นี่ ชดเชยให้ด้วยนะหมุนพวงมาลัยนะครับ อันนี้จังหวะคอมแอร์ทำพอดีนะครับหมุนพวงมาลัยชดเชยด้วยนี่ โอเคครับ ขอจบประมาณนี้ที่เหลือไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้ลูกค้า น้ำหล่อลงน้ำหล่อเย็นเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ น้ำหล่อเย็นถ่ายให้เรียบร้อย เดี๋ยวปลั๊กจานจ่ายเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับมันแตกดู นะครับมันกรอบหมดแล้วตามอายุการใช้งานนะครับ คันนี้ก็ดูแลให้เต็มที่นะครับเครื่องผมถ่ายแล้วนะ น้ำมันเครื่องดำนี่แหละปล่อยให้แมปมันสั่งจ่ายน้ำมันท่วม นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ปลั๊กจานจ่ายนะครับเปลี่ยนให้ เรียบร้อยปกติมันจะเป็นแบบนี้แหละกรอบหมดนะครับ แล้วก็ ใช้ปลั๊กเดิมนะครับใช้พินเดิมถ้าชุดสายไฟไม่ช้ำนะครับ เราก็ไม่ต้องไม่แน่ตักเต่า ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ของใหม่นะครับ ของใหม่ สำคัญนะครับเนี่ยสำคัญมากนะครับปลั๊กจานจ่ายหัวใจหลักเลยนะครับพูดง่ายๆว่าหัวใจเลยนะครับ ถ้าปลั๊กหลุดขึ้นมาก็ดับกลางอากาศอย่างเดียวครับดับอย่างเดียว เบนซินผมได้ถอดออกแล้วดูกันเอานะครับกรองเบนซินถอดออกไปแล้วนะ อันนี้กรองลูกใหม่นะครับกรองลูกใหม่ กรองเบนซินอยู่นี่นะครับกรองลูกเก่า เปลี่ยนกรองเบนซิน นะครับอย่ารอให้มันมีอาการนะครับวันนี้เรามาได้ มา service กันนะครับมา service มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับหลายๆจุดนะครับลูกค้าจะได้ ใช้อุ่นใจกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเรียงรอบเดินเบา ระบบน้ำวาล์วน้ำนะครับรอบเดินเบาไฟ engine โชว์นะครับเครื่องสะดุด นะครับ ก็หลายๆอย่างน้ำหล่อเย็นพัดลมหมุนไม่แรงก็เปลี่ยนให้แล้ว นะครับหัว router เปลี่ยนของแท้กรองอากาศ นะครับน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องนะครับหลายๆจุดเดี๋ยวผมพยายามเช็คดูให้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือพรุ่งนี้เอาไปลอง อันนี้ก็ขอจบคลิป การ เอ่อซ่อมบำรุงไว้ประมาณนี้เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะครับ ว่าตอนเช้านะครับขณะตอนเครื่องเย็น หรือตอนเปิดแอร์หมุนพวงมาลัยรอบจะอยู่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปลองขับให้ชัวร์เดี๋ยวมารีวิวกันให้ดูนะครับเรื่องไฟ engine โชว์ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ตั้งจานจ่ายมาซะเยอะเลยนะครับเสียงเครื่องเคกนะครับผมไม่ได้บอก นะครับตอนที่ไปส่งลูกค้าแล้วอาการเสียงเคกก็มีนะครับตั้งจานไฟเยอะเกินไปนะครับผม